คุณเคยรู้สึกไหมว่ายิ่งอยู่กับคนมากเท่าไหร่ กลับยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยว วินาทีที่คุณได้อยู่คนเดียวกลับรู้สึกสบายใจมากกว่าอยู่ในวงสนทนาเสียงดังๆ หลายคนมักมองว่าคนที่ชอบอยู่คนเดียวเป็นพวกเก็บตัวไม่เข้าสังคมหรือเหงา แต่ในความเป็นจริงจิตใจของพวกเขาอาจละเอียดอ่อนและรับรู้สิ่งรอบตัวมากกว่าคนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำ นักจิตวิทยาเรียกคนกลุ่มนี้ว่า Introvert with High Self Awareness หรือคนเก็บตัวที่มีความตระหนักรู้ในตัวเองสูง พวกเขารับรู้ความรู้สึกของตัวเองและคนรอบข้างอย่างลึก จึงรู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่ต้องถอยออกมาเพื่อพักใจ เมื่ออยู่กับผู้คนสมองของพวกเขาไม่ได้แค่ฟังคำพูด แต่กำลังอ่านโทนเสียงสีหน้าบรรยากาศและพลังงานของแต่ละคน ทำให้พวกเขาเหนื่อยเร็วจากการเข้าสังคม การอยู่คนเดียวจึงกลายเป็นการชาร์จพลังมากกว่าการหนีโลก สำหรับคนที่ชอบอยู่คนเดียว ความเงียบไม่ได้น่ากลัว แต่มันคือเสียงที่ทำให้พวกเขาได้ยินความคิดของตัวเอง ชัดเจนขึ้น ในความเงียบพวกเขาอาจคิดถึงเป้าหมายชีวิต หรือบางครั้งก็แค่ปล่อยให้จิตใจไหลไปกับความสงบ มันคือพื้นที่ปลอดภัยที่ไม่มีใครคาดหวัง ไม่มีใครตัดสิน พวกเขาอาจไม่ได้ต้องการอยู่คนเดียวตลอดเวลา แต่ต้องการใครสักคนที่เข้าใจในความเงียบของพวกเขา คนที่ไม่เร่ง ไม่ถาม แต่แค่อยู่ตรงนั้น เงียบๆด้วยกัน นักจิตวิทยาชื่อคาร์ล จุงเคยกล่าวว่า ผู้ที่มองข้างนอกจะฝัน แต่ผู้ที่มองข้างในจะตื่น คนที่ชอบอยู่คนเดียวมักใช้เวลามองเข้าไปข้างในใจ พวกเขารู้จักความคิด ความกลัว และบาดแผลของตัวเองดี คนกลุ่มนี้ไม่ได้หนีผู้คน แต่กำลังกลับมาหาตัวเอง เพราะทุกครั้งที่โลกภายนอกเสียงดังเกินไป การอยู่คนเดียวคือหนทางเดียวที่จะได้ยินเสียงในใจ และคุณรู้ไหม ความสงบแบบนี้มักสร้างพลังสร้างสรรค์สูงมาก ศิลปิน นักเขียน นักคิดระดับโลกล้วนใช้ช่วงเวลาลำพัง เพื่อสร้างสิ่งยิ่งใหญ่จากความเงียบ คนที่ชอบอยู่คนเดียวไม่ใช่คนเหงา แต่คือคนที่กล้าเผชิญหน้ากับตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครมาทำให้ว้าวุ่น และเมื่อพวกเขากลับออกไปเจอผู้คนอีกครั้ง พวกเขาจะมอบความอบอุ่นได้อย่างจริงใจ เพราะเขาเติมเต็มจากข้างในแล้ว จำไว้นะ การอยู่คนเดียวไม่ใช่การหลบหนี แต่มันคือการกลับมาหาความสงบที่แท้จริง ในใจตัวเอง